อานุภาพแห่งเทพยดาเหล่านั้น สถานที่แจกพระบรมสารีริกธาตุ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออก ระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรจากสถูปใหญ่ อยู่ห่างจากเส้นทางกุสินาราเนวาเรียออกไปทิศใต้ประมาณ300 เมตร ปัจจุบันเป็นเพียงกองดินขนาดกลางๆมีโพยืนต้นอยู่ข้างๆ สถานที่ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักและเอกสารต่างๆอ้างถึงมากนัก แต่ชาวบ้านยังมีการสืบต่อด้วยความเชื่อเรื่องราวความสำคัญไว้ และเรียกชื่อสถูปนี้ว่า พรามณเจดีย์ คงหมายถึงสถูปที่เป็นอนุสรณ์ของโทนพราหมณ์ที่แจกพระบรมสารีริกธาตุ หรือที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนั่นเอง นอกจากบันทึกของหลวงจีนถังซัมจั๋งในปีพุทธศักราช 1163 ถึง 1198 กล่าวไว้ในตอนหนึ่งว่า เห็นเสาหินของพระเจ้าอโศกอีกต้นหนึ่ง ปักอยู่ที่หน้าสถูป อันสถานที่ที่มีการแบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุ สถูปบ้านนายจุนทะ บริเวณสถูปโบราณอันเป็นที่หมายกันว่าที่แห่งนี้คือบ้านของนายจุนทะกามรบุตร ช่างทองชาวเมืองปาวา ที่ถวายภัตตาหารมื้อสุดท้ายชื่อสุกรมัทวะ ต่อพระบรมศาสดา เป็นเหตุให้การประชวรทรุดหนัก และเสด็จต่อไปยังเมืองกุสินาราเพื่อปรินิพพานตามพุทธประสงค์ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่หมู่บ้านปาวานาคาห่างจากเมืองกุสินาราประมาณ19 กิโลเมตร มีสถูปโบราณเหลือเป็นเนินสูงประมาณ50 ฟุต ตามหลักฐานการขุดค้นได้พระพุทธรูปที่บรรจุในสถูปนี้ 3-4 องค์ เป็นที่น่าเสียดายว่า มุสลิม นำศพไปฝังไว้ที่เชิงฐานด้านทิศตะวันออก จึงต้องทำใจให้เข้าถึงประวัติศาสตร์แห่งอำนาจและกาลเวลา แม่น้ำอีกสายหนึ่งที่อยู่ใกล้เมืองกุสินาราคือกากุฏฐาหรือกากุธานที ที่พระพุทธเจ้าทรงสงสนาน แม่น้ำสายนี้อยู่ในเขตของเมืองปาวา สวนอัมพวันหรือสวนมะม่วงของนายจุนทะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำกกุฏฐานี้ พระพุทธเจ้าหลังจากที่ได้เสวยสุกรมัทวะของนายจุนทะแล้ว ทรงประชวรปักขันธิกาพาธประทับอยู่ที่อัมพวันนี้ ตรัสให้พระอานนท์นำความไปบอกแก่นายจุนทะโดยทำให้เขามั่นใจว่าการที่เขาถวายสุกรมัทวะแด่พระตถาคตเป็นอาหารมื้อสุดท้าย หลังจากที่ทรงเสวยแล้วทรงประชวรนี้ ไม่มีข้อที่น่าตำหนิแต่กลับมีอานิสงส์มาก ตำนานบอกว่า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงสงสนานในแม่น้ำกกุฏฐานี้แล้ว บริเวณริมฝั่งแม่น้ำและปลาทุกตัวในแม่น้ำได้กลายสภาพเป็นทองคำ วิหารมัฏฐากัว วิหารแห่งนี้อยู่ริมถนนห่างจากสถูปที่ปรินิพพานประมาณ500 เมตร ชาวบ้านเรียกกันว่ามาถาบาบา หรือมาถาบาบากิมูรติมนทิระ แปลว่ามณฑปพระตาย ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางภูมิสัมผัส สร้างด้วยหินสีดำสมัยป่าละ ท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม เมื่อมาที่นี่ครั้งแรกได้บันทึกไว้ว่า ขุดได้ใต้ต้นโพเมื่อพุทธศักราช 2404 เป็นพระพุทธรูปในสายของมหายานสมัยพระเจ้ากนิษกะ สูง5 ฟุต 6 นิ้ว เมื่อขุดได้แล้วก็ประดิษฐานไว้บนแท่นหินของเดิม จนกระทั่งพุทธศักราช 2469 นางอูโฟเทียวเศรษฐีชาวพม่าผู้บูรณะมหาปรินิพพานสถูป จึงมาสร้างวิหารแห่งนี้ให้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปอีกด้วย กุสินาราเป็นสังเวชนียสถานนครศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธมาแต่โบราณ จึงมีศาสนิกของพระพุทธศาสนานานาชาติผู้ศรัทธามาสร้างวัดตามศิลปะวัฒนธรรมของประเทศตน เพื่อเป็นเครื่องสักการะนมัสการและมีศรัทธาอย่างแรงกล้ามาสร้างวัดในปริมณฑลหลายแห่ง วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช ตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลางของศาลวโนทยานที่เสด็จปรินิพพานกับมกุฎพันธนเจดีย์ ที่ถวายพระเพลิงพุทธสรีระในเขตจังหวัดกุสินาคารัฐอุตรประเทศ มีพื้นที่ทั้งหมด 5.85 เอเคอร์หรือประมาณ 14 ไร่เศษ พุทธบริษัทชาวไทยร่วมใจกันสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2537 เพื่อน้อมเป็นพุทธบูชา และเฉลิมพระเกียรติการครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี และเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในดินแดนพุทธภูมิ ในความอำนวยการของพระสุเมธาธิบดี ทัตตสุทธิมหาเถระ อดีตอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ กับพุทธบริษัทชาวไทยได้ถวายศาสนูปถัมภ์ และการดำเนินงานของพระเทพโพธิวิเทศ วัดไทยพุทธคยา ทั้งนี้มีสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงนิวเดลี คอยอุปการะช่วยเหลือในภารกิจอันสำคัญนี้ด้วยดีตลอดมา สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นองค์ประธานประกอบพิธียกช่อฟ้าตัดลูกนิมิตเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2542 ผูกสีมาตามพระบรมพุทธานุญาตพร้อมด้วยสงฆ์คณะปุรกะ 80 รูป กรรมการมหาเถรสมาคม พระสุเมธาธิบดี พระพรหมโมลี พระวิสุทธาธิบดี พระธรรมโมลีเป็นประธานในขณะผูกสีมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อวัดว่า วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช พระราชทานนามพระพุทธรูปองค์พระประธานในพระอุโบสถว่า พระพุทธสยภูยาน และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระปรมาภิไธยย่อพปร เพื่อประดิษฐานไว้ที่หน้าบันพระอุโบสถ เป็นมิ่งมงคลต่อวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชยิ่ง ปัจจุบัน มีพระราชรัตนรังสีวป.วีรยุทโธ เป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยภิกษุจำพรรษา 25 รูป พระอุโบสถ ได้ประกอบพิธีมหา บูชาเพื่อชี้เขตสร้างพระอุโบสถเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 39 ได้ลงมือสร้างฐานล่างอาคารรับพระอุโบสถเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2539 อันเป็นปีกาญจนาภิเษก และสร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมของไทย โดยผู้ออกแบบเน้นให้เป็นศิลปะในรัชกาลปัจจุบันตามผู้ออกแบบคือ รองศาสตราจารย์ดร.พินโย สุวรรณคีรี ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ขนาดความกว้าง 8 เมตร ยาว 22 เมตร มุมด้านหน้ากว้าง 4 เมตร ยาว 8 เมตร ลานประทักษิณ 12 เมตร บานประตูหน้าต่างเป็นไม้สาละอันเป็นเครื่องระลึกถึงสาละทั้งคู่ในสวนของมลกษัตริย์ สถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พื้นปูด้วยหินอ่อน หินแกรนิต และหินทรายทั้งหลัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่า พระพุทธสยัมภูยาน ซึ่งได้ประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธปฏิมากร ปางสมาธิหน้าตักกว้าง 56 นิ้ว เมื่อวันปิยมหาราชที่ 23 ตุลาคม 2540 ณ มณฑลพิธีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช พระสงฆ์ไทยและพระสงฆ์นานาชาติเข้าร่วมพิธี 45 รูป มีพระธรรมโกษาจารย์ ปัญญานันทะ เป็นประธาน อัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนฐานจุกชีสูง เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2540 ปั้นบัวปิดทองคำเปลว เสริมรัตนบัลลังก์ด้วยกระจกสี และประกอบด้วยผ้าทิพย์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช องค์พระประมุขแห่งคณะสงฆ์ไทย โปรดประทานรูปหล่อพระโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้าย พระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ ภาพทรงผนวด ไว้ประจำในพระอุโบสถ วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2543 พระพุทธรูปสลักด้วยหยกเขียวมรกต ขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว เข้าพิธีมหาพุทธภิเษก ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานคร พระวิมลโมลี วัดศรีโคมคำ เป็นผู้นำประดิษฐาน พระเทพรัตนมุนี วัดพระแก้วเชียงราย ผู้อัญเชิญจากประเทศไทย นายวิกรม นางอังคณาไอศิริ ผู้ศรัทธาสร้างถวายเป็นพุทธบูชา สมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนกลาง วัดชนะสงคราม เป็นประธานเททองหล่อระฆัง ณ วัดปริวาส เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2542 และนำไปประดิษฐานณหอระฆัง วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแบบแปลนพระมหาเจดีย์ให้สร้างขึ้น มีขนาด 9.73 เมตร ยาว 9.73 เมตร พระเจดีย์ 9 ยอด เจดีย์องค์ประธานสูง 19 เมตร มีเรือนสุประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ 9 รัชกาล และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2544 และได้รับพระราชทานนามว่า พระมหาธาตุเฉลิมราชศรัทธา เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2544 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมสารีริกธาตุและเส้นพระเจ้า เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2544 เพื่ออัญเชิญประดิษฐาน ณ ที่พระมหาราชเฉลิมราชศรัทธา ในบริเวณวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช ต้นสาละราชกุมารี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปลูกต้นสาละไม้มงคล อนุสรณ์แห่งการปรินิพพาน ที่บริเวณด้านทิศตะวันออกของพระมหาเจดีย์วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2544 อาคารเฉลิมพระเกียรติ สร้างขึ้นในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ประดิษฐานตราสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีไว้บนหน้าบัน ใช้ประโยชน์เป็นเขตภิกษุนิวาส ที่พักสมณทูต พระนักศึกษา พระอาคันตุกะ หอฉัน ห้องสมุดสำหรับค้นคว้าวิทยานิพนธ์ที่เก็บตำราทางวิชาการสายศาสนา ปรัชญา ประวัติศาสตร์ โบราณคดี อาคารโมคเวสสันติ อนุสรณ์พระสุเมธาธิบดี ลักษณะทรงไทยประยุกต์ ใช้เป็นที่รับรองของผู้แสวงบุญ ก่อพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2538 อาคารเชื่อมบุญ อยู่ระหว่างอาคารเฉลิมพระเกียรติและอาคารโมคเวสสันติ เชิญท่านผู้ศรัทธาทุกหมู่เหล่า ร่วมอนุโมทนาทำบุญใหญ่ที่ควรภาคภูมิใจในพุทธภูมิโดยทั่วกัน ห้องรับรองพระมหาเถระ ศาลาการประเรียน อาคารทรงไทยขนาดกว้าง 8 เมตร ยาว 28 เมตร พระเทพโพธิวิเทศประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2545 โดยมีพระครูสุวัชยาธรและคณะพระนวกรรมดำเนินการก่อสร้าง ด้านในมีศิลปกรรมไทย จิตรกรรมฝาผนัง พุทธประวัติ มีแท่นบูชาสร้างขึ้นเพื่อเป็นพระพลาพิธี รับเสด็จสมโภชองค์พระเจดีย์เสร็จแล้วใช้เป็นที่เก็บรักษาอุปกรณ์รับเสด็จทั้งมวล เพื่อให้เกิดประโยชน์ใช้เป็นศาลาต้อนรับ ปฏิสันถานอาคันตุกะผู้มาเยือน เป็นสำนักงานวิดิทัศน์แนะนำวัดก่อนเข้าชมพระอุโบสถบำเพ็ญกุศล ฟังธรรม สนทนาธรรม จัดสัมมนาวิชาการและแสดงนิทรรศการในโอกาสต่างๆ กุฏิกรรมฐาน ลักษณะเดียวกว้าง 3x4 เมตร ทรงไทยโบราณประยุกต์ และผสมผสานกับศิลปะอินเดีย คือก่อด้วยดิน ฉาบไล้ด้วยปูน คล้ายว่าลูบไล้ด้วยโคไมสด ด้านในบุด้วยไม้สักทองและไม้สีซ้ำ ซึ่งเก็บจากไม้แบบเศษวัสดุก่อสร้างที่ใช้แล้ว มาทำกุฏิกรรมฐาน ด้วยหวังให้เป็นอรัญญวาสี วัดป่าสายปฏิบัติ กุฏิรับรองสมเด็จพระราชาคณะ ลักษณะทรงไทยประยุกต์ ขนาดกว้าง 18 เมตร ยาว 20 เมตร ถวายไว้เป็นอนุสรณ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เพื่อเป็นที่รับรองสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระราชาคณะ กรรมการมหาเถรสมาคม และพระมหาเถระผู้ทำประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ศาลาราชทูต สร้างขึ้นด้วยไม้สาละทั้งหลัง บนพื้นที่ลานอาคาร2เพื่อเป็นอนุสรณ์พระท่านนายธวัชชัยทวิศรี เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศอินเดีย สยามเทวสถาน ที่สถิตของเทวดาและทวยเทพใหญ่น้อย อันเป็นวัฒนธรรมความเชื่อมาแต่โบราณ ระหว่างประชาชนชาวไทยและอินเดีย ประกอบด้วยพระสยามเทวาธิราชสี่ทิศ พระนารายณ์ทรงครุฑ พระอิศวร และพระพรหม ได้ประกอบพิธีอัญเชิญเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2544 อาคารเครื่องจักรกล อาคารคอนกรีต ขนาดยาว 6 เมตร กว้าง 4 เมตร 50 เซนติเมตร ใช้เป็นที่เก็บน้ำ มีถังเก็บน้ำสูง 13 เมตร จุน้ำได้ 10,000 ลิตร และเป็นที่ตั้งเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าขนาด 54 กิโลวัตต์ ในส่วนล่างเป็นห้องที่เก็บเครื่องมือก่อสร้างและพัสดุภัณฑ์ จัดฝึกอบรมพระสงฆ์ผู้ศรัทธา ช่วยเสริมสายงานผู้ไทยสายประเทศอินเดียเพื่อการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแดนพุทธภูมิในประเทศไทยและนานาชาติ เปิดเป็นสถานที่ปฏิบัติงานของพระบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย รวมทั้งนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่นๆ โรงทาน อยู่ทางด้านหลังอาคาร มีห้องปรุงอาหารที่หุงข้าวกระทะใหญ่ ที่พักฝ่ายกองเลี้ยงประกอบด้วยห้องพักและห้องน้ำ มีที่เก็บรักษาตู้แช่ และที่เก็บอาหารแห้ง มีที่ทำสวนครัว ปลูกพืชผักให้พอเพียงตลอดปี อู่ข้าว สถานที่บริการอาหารสำหรับผู้จาริกแสวงบุญ อู่น้ำ ที่ฉันน้ำปานะสำหรับภิกษุสามเณร และมีเครื่องดื่มร้อนเย็นไว้บริการผู้จาริกแสวงบุญ นอกจากนี้ยังมีบริการโทรศัพท์ทางไกลเมื่อคิดถึงบ้าน
ที่วัดไทยกุสินารา เรามีโรงเรียนต้นกล้า ซึ่งเป็นเสมือนหนึ่ง เรือนเพาะชำทาง ปลูกฝังสติปัญญากับคนท้องถิ่น ที่ เราทำ ที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช นั่นเป็นเพียงโครงการนำร่อง ที่ใช้วัดเราเป็นที่ ทดลองเหมือนกับเป็นแปลงนาสาธิต เมื่อเราสาธิตได้ผลผลิตที่งดงามเราก็ ขยายผล ออกไปสู่ โรงเรียนต่างๆ ทำไม เราจะต้องไปส่งเสริมโรงเรียนต่างๆในถิ่นย่านบ้านนั้น ก็ต้องบอกท่านผู้ชมทั้งหลายว่า พุทธวิธี ที่สอนให้เรามีกัลยาณมิตร หากเราคิดจะสร้างโรงเรียนขึ้นมาสักแห่งหนึ่ง เราก็ได้โรงเรียน หนึ่งเดียวในแห่งนั้น เป็นของเรา นี้เราใช้วิธีการ ขยายผล โดยให้คนทั้งหลาย มาเป็นกัลยาณมิตร
โครงการสร้างสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกเพื่อร่างกายและจิตใจแห่งนี้ สร้างขึ้นถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพุทธภูมิอันศักดิ์สิทธิ์ เริ่มแรกเพียงตั้งไว้เป็นมุมแจกจ่ายยากันเองภายในขนาดเล็กๆช่วยดูแลรักษาปฐมพยาบาลพระสงฆ์ช่างไทยและกรรมกรชาวอินเดียที่มาทำงานก่อสร้างยามเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านั้น โดยมีศาสตราจารย์ดร.สุเอ็ด คชเสนีเป็นอุปถาก ต่อมาเมื่อมีผู้ศรัทธาทำบุญด้วยยาหลายขนาน วัดจึงขยายกิจกรรมส่วนนี้ออกไปอีกโดยให้ความช่วยเหลือพยาบาลแก่ผู้แสวงบุญตามพุทธสถานทั้ง4ตำบล ขณะเดินทางไหว้พระสวดมนต์เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยจะหาที่รักษาพยาบาลยามฉุกเฉินก็ยากยิ่ง ทำให้พระสงฆ์อาพาธผู้แสวงบุญเจ็บป่วยระหว่างเดินทางมรณภาพและสิ้นชีวิตก็มีหลายครั้ง
สิ่งที่เราทำสถานพยาบาลที่แห่งนี้ ไม่เหมือนที่ใดในโลก ไม่เหมือนที่ใดๆ ที่ไปทำบุญสร้างโรงพยาบาลมาเพราะอะไร เพราะที่เมืองกุสินารา เป็นเมืองที่พระพุทธเจ้า ทรงอาพาธคือเจ็บป่วย อย่างแรงที่สุดในชีวิตของพระองค์ เสด็จพุทธดำเนินมาด้วยพระบาทเปล่า อายุหรือพรรษาพระองค์80พรรษา มาถึงตรงนี้หมดแรง จะประคองสังขารต่อไปได้บอกกับพระอานนท์อานนท์ เราไม่ไหวแล้วนะ ขอเราเถอะขอเราเถอะ ขอน้ำให้เราฉันขอถึง3 ครั้ง พระองค์ ตั้งแต่บรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณมาไม่เคยขอสิ่งใดเลยญาติโยมทั้งหลายเพื่อพระองค์เลย แต่บั้นปลายทรงเจ็บป่วยทรงอาพาธอย่างแรง จึงขอน้ำ เพื่อ บรรเทาโรคาพาธกับพระอานนท์3 ครั้งจึงได้ฉัน นั่นคือทรงเจ็บป่วยอย่างแรง และสถานที่แห่งนี้ เป็นที่พระพุทธเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพานคือหมดลมหายใจ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพระมหาเจดีย์ตามแบบแปลนที่ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยแล้วเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2544 เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจกรรมของสถานพยาบาล 5 รูปีรักษาทุกโรค ทรงสนพระทัยต่อกิจการเป็นอย่างมากและโปรดพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ นับเป็นมิ่งขวัญหาที่สุดมิได้ นับจากที่ได้เปิดบริการรักษาพยาบาลภายใต้พระพุทธบารมีจนเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นกระทั่งชาวท้องถิ่นขนานนามว่า ไทยแลนด์คลินิก มีผู้เห็นประโยชน์สละทรัพย์ตั้งกองทุนทำบุญทั้งประจำรายเดือนและรายสะดวกสนับสนุนให้ทุกวันพระใหญ่ ถือว่าเป็นวันแผ่พุทธานุภาพ ยกเว้นค่าธรรมเนียมและค่ายาทุกชนิดให้คนไข้ผู้สูงอายุและเด็กเล็ก นอกจากการให้ความช่วยเหลือพยาบาลชาวอินเดียท้องถิ่นแล้ว วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชยังให้ความช่วยเหลือชาวบ้านผู้ขาดแคลนด้วยการแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ตลอดจนข้าวสารอย่างต่อเนื่อง
การสร้างวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช มี แรงที่จะ บันดาล ให้เกิดจากดวงใจของชาวพุทธก็คือ ที่เสด็จดับขันธปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ที่เราสูญเสีย สิ่งที่รักสูงสุด คือพระบรมศาสดานิพพานณที่นี่ ในขณะเดียวกัน เราจะทำอย่างไร จึงจะบูชาสักการะพระคุณ อันล้นพ้น ของพระองค์ผู้ทรงพระคุณประเสริฐ ก็มาเมื่อปีพุทธศักราช 2537 เป็นวาระแห่งการเฉลิมฉลอง การครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประชาชนชาวพุทธชาวไทย มุ่งมองเห็นว่าสิ่งที่จะถวายพระกุศลสูงสุด ไม่มีสิ่งใดเกินกว่าการสร้าง สิ่งอันเป็นที่บูชาพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นการถวายพระกุศลกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว จึงได้น้อมพร้อมใจกัน สร้างวัดไทยขึ้นในสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน พุทธบริษัทชาวไทย จึงได้ร่วมใจกันสร้างวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชขึ้น ตามความประสงค์ของคณะสงฆ์ไทย ที่มุ่งหวังจะให้มี วัดไทย ให้สมบูรณ์ ในจตุสังเวชนียสถานทั้ง4แห่ง วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จึงสร้างขึ้นมา ด้วยวัตถุประสงค์ดังที่กล่าวมานี้